เอาล่ะครับสวัสดีวัยรุ่นรัสเซียวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นอินเดียแดง
เอ้ยผมวัยรุ่นอินโดนีเซีย
เออ
ผม
มาเลเซีย
ผมวัยรุ่นปลาหวาน
ผม วัยเอ้ยวัยรุ่นประวัติเหรอวะผมวัยรุ่น
ผม กินเลอยู่
อ่า ครับ
อะ
กินเลอยู่ <chuckles> ครับ
ฮะ
ผมวัยรุ่นปลาหวานครับผมวัยรุ่นปลาหวานครับ
ครับ <chuckles>
ผมวัยรุ่นเอเลน
ผมวัยรุ่นลุง ผมวัยรุ่นลุงตู่ครับ
ฮะ
โอ้ยพี่
อา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วันนี้ครับทุกคนเราอยู่ในแมปนะครับหาปุ่มนะครับ
ไม่ เอ้ย
นิวมันหา
ครับ
เดี๋ยวโด
มานะครับ
ใช่พี่
ไม่ยังไม่ได้หาผมหาพี่
วันนี้นิวหามาวันนี้นิวหามา เอาไม่ขาโอ้ยกความดีให้นิวเฉยเลยอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โหนี่คนเลย ปกตินะครับในทีมเราจะมีผมที่คอนเทนต์ ไอบอลจะสร้างคอนเทนต์อู้บ้างไม่อู้บ้างไอ้นิวก็ช่วยทำปกติทุกอย่าง
ไอ้นิวทำไอ้นิวทุกอย่าง
ช่วยแบบบางที
อ่า
ไอ้นิวอยู่กับผมหลักๆเลยส่วนมากถ้าแบบว่าทำอะไรหนักๆก็คือจะมีนิวกับผมเป็นหนักสุด
เดี๋ยวโด
นะไอ้มิกก็ support มิกก็จะ
จริงๆพี่
support ไอ้นี่อยู่ได้ยันเช้าผีเฝ้าดิสน้องๆคนนี้
<chuckles>
น้องๆถ้าน้องๆสมัครสมาชิกมาน้องๆจะรู้เลยว่าที่มิก อยู่ดิสตลอดเวลา
ทำไมวะพี่
<chuckles>
ตื่น 1 ทุ่มใช่ป่ะอยู่ยันเที่ยงอ่ะ
ใช่
มันอยู่ดิสยันเที่ยงอ่ะ
<chuckles>
มิกมันไม่ยอมนอน
โอ้โห ฉายาไงเขาเรียกฉายาผีเฝ้าดิส
เดี๋ยวโด
คนเนี้ย
มาแบบนี้มีอะไรบ้างพี่
แบบนี้เราต้องหาปุ่มช่วยกันหา
หาปุ่มได้พี่
เอ้ย
อ่า
ใช่
เราไปดูเครดิตเขาก่อนไหม
เอ้ยเราต้องให้มิกแนะนำดิมิกเป็นคนหามาอ่ะมิกว่ามา
อ้าว มิกแนะนำมา
ใช่ตรงนี้คือเครดิตทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้เครดิตคนสร้าง
เฮ้ย
เครดิต
เป็นคนสร้าง
เดี๋ยวโด
ใช่
ว้าว
อ่านชื่อเขาไม่ออกหรอกพี่ไปเราไปเล่นเถอะจริง <chuckles>
จริงๆเราก็รู้แล้วนะว่ามันก็ต้องมีเครดิตทุกแบบอยู่แล้ว
เออ
โด
ใช่ที่จริงเราต้องมาเหยียบตรงนี้ให้เป็น
พี่พศ
Advance หมดก่อนนะ
อ่ะ
อ่า
ไอ้มาหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยเขามีกฎ
พี่รู้
อ่า
อ่านกฎก่อนว่าเขามีกฎ
เปล่าผมเป็นตัวอะไรพี่ พี่รู้เปล่า
อ่านกฎก่อนว่า
เป็นบีเลน
เอ๊ะ คนตาย
ผมเป็นบีเลน
แซ ดเลนแซดเลนตรงนี้แซดเลนแซดเลน
ผมเป็นแซดเลนพี่
ไปเถอะ
นึกว่าจะแบบแก้เอเลนเอเลนนะครับเอเลนนะครับอ่ะต่อ
อ่า เริ่มกดตรงนี้เลยครับผม
โอเคครับ
ตรงนี้ก็จะมีกฎอยู่ด้านในนะฮะ
อ่าเริ่ม
เอ้าแล้วทำไมทุกคนไปผมไปไม่ได้เอามาแล้ว
อ่า
อะไร
มา
อะไรเนี่ย
เราอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้คือกฎทั้งนั้นเลยพี่
อ่ะอ่านเลยครับ
อาจจะ
เอาเลย
อ่านไม่ออกครับ
กดปุ่มเพื่อเล่นอ่ะ
อ่านไม่
<chuckles>
มา
ไปครับมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็จะแค่หานี่ครับ
<laughs>
เฮ้ยผมอ่านเสร็จแล้ว
หาปุ่ม
มาพี่เรามาหาปุ่มกันดีกว่า
หาปุ่ม
หาปุ่มเหรอ
หมูอูด
ผมเจอแล้วอ่ะ
ถามจริง
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเร็ว
<laughs>
เอ้ย
เกินไม่แบบให้พวกพี่หาก่อนแล้วแบบค่อยแก้ค่อยเดินมาเจออีกรอบนึงอะไรเงี้ย อ๋
อ๋อ
เฮ้ย
อมันคนหาเจอแล้วแหละมันอยู่แค่นี้
โอ้โห
<chuckles> อยู่แค่นี้
ไหนวะ
แม่งโคตรง่าย
ก็
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว ไปพร้อมกันดิใจเย็น
ค่อยๆกดทีละคน
คอนเลอร์
เฮ้ยแม่อันนี้ Iron Golem มาฟาร์ม Golem เนี่ยผมว่า
อันนี้เนี่ยไอรอนโกเลมนี่ว่ะพี่
เอ้ย
มองหาปุ่มดีนะมองหาปุ่มดีนะ
เอาทางนี้ไปไม่ได้ เอ้ย
มัน
มันจะมีคำใบ้อยู่ตาม
มองหาปุ่มมองหาปุ่ม
map เลยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะพี่
ไม่เอาไม่เอา
ทางนี้ไปไม่ได้
เฮ้ยหลงนี่ชัวร์อ้าวเดียว
เอ้ยทางไหนวะพี่
เฮ้ย
ในนี้ไม่มีปุ่ม
ลาก่อนพี่
ในนี้ไม่มีปุ่ม
พี่โดนหลอกเหรอพี่
พี่โด
<laughs>
เสือ
นหลุมดักควายนะ
เฮ้ยมีทางขึ้นว่ะ
เอ้ยตรงนี้ ตรงนี้มีนักวิทยาศาสตร์ฟินสโตน
ฟินสโตน
ไม่รู้มันคืออะไร
อินสโตน
เอ้ยผมเจอปุ่มแล้วพี่
เจอเหรอ
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงตรงน้ำทาง
ใช่ปะ
ตรงน้ำนี่
น้ำนี้
อ๋อกดทีละ
นี่ทางน้ำ
ง่าย
คนทีละคน
เอ้ากดไม่ได้
พี่ มันง่ายเหรอพี่
ปุ่มปลอมปะ
กดดิ
ปุ่มปลอมปุ่มปลอม
ปุ่มปลอมพี่ปุ่มปลอม
เฮ้ยพี่โบ๊ทนี่ข้างล่างนี่พี่โบ๊ทนี่
ฮะ
เอ้าผมเจอปุ่มแล้วพี่
เอ้าอยู่ข้างล่าง
มันมีปุ่มอะไรด้วยพี่
มันอยู่ข้างล่าง
อยู่
เอ้า
อ้าว
ข้างล่าง
ไหน เอ้าแล้วลงไปไงบอล
มันต้องกดปุ่มนั้นพี่มันต้องกดปุ่มนั้นพี่
เออบอลลงยังไง
อ๋อต้องกดปุ่มบนแล้วก็รีบไหลลงมาข้างล่าง
ใช่พี่
อ้าวพี่โบ๊ทไปกดให้ผมพี่
โอ้โหโคตร
ผมก็ได้
โอ้โห
<laughs>
ใช้ความเร็วแสงนะความเร็วแสง
เอ้า มาดิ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 
เอ้า
เออ
เออ
เอ้าเหลือพี่โบ๊ทคนเดียวนะ
โอ้
กด
เคพี่
รอดอยู่พี่ผมเชื่อผมว่าพี่มีประสิทธิภาพ
เฮ้ยพี่กดมาเลย
การเล่น Minecraft มา8 ปีอ่ะ มันจะไม่
เดี๋ยว
พี่กดมาเลยมันจะ warp มาที่ไหนก็ไม่รู้พี่
โว้หมาหมาหมา
ไปแล้ว เอานิ้วไม่รอดูดินิ้วไม่รอเราพี่
และ
ไหนกดดิ
ปุ่มด้านหลังพี่พี่มา
ผมกดมาแล้วพี่
อ๋อไป
พี่มา
เอา
มันมาอยู่ในห้องไหนก็ไม่รู้พี่ห้องวิทยาศาสตร์
เอ้า
นี่ไงปุ่มนี่ป่ะ
เฮ้ยมันเอ้ย
แม่ง อะไรอะ
ไอ้ปุ่มสโตนเปล่า
เฮ้ยมันมีอะไรขึ้นด้วยพี่
นี่ไง
เอา
นี่กดปุ่มหินกดปุ่มหินพี่กดปุ่มหิน
เอ้า
หิน
ปุ่มหินเอ้าแล้วเราไปทำอะไรปุ่มตรงนั้นวะ
โอเค
เอ้า
ปุ่ม
เอ้ยเขาวงกต
ผ่านแล้วเหรอ เอ้า
what the เขาวงกต
พี่ว่าไอ้สร้างปุ่มมามันต้องทำให้มันดูง่ายๆเว้ยมันจะไม่ทำให้ดูยากๆ
เอา
นี่อันเนี้ยยากสุด
เออ
มาถึงก็
เพราะว่ามัน
ผมกดแล้วพี่
เจอยากเลย เอ้ย
ถ้าคาดเดาผมนะมันเป็นปุ่มหินทั้งหมดเลยเว้ยตามที่ผมอ่านมาก่อนหน้านี้นิดนึง
ตรงนี้มีอะไรปะวะ
อืมมีความเป็นไปได้ครับเฮ้ยกระดาษบอล
เฮ้ยมีกระดาษด้วย
โน้ตด้วยเปล่าคำใบ้เปล่า
อ้าวมันอ่านไม่ออกว่ะนิวอ่านดิ
เขาบอกว่า อ่า
ไปจะไปเลย
button อยู่ในโลกนี้
เออก็ใช่อยู่โลกนี้ใช่
นะ
แล้วไงต่อ
<chuckles>
เออแล้วไงต่อ
แค่นั้นพี่มันเขียนว่าแค่นั้นเลย
เอ้าทำไม
อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ๋ออยู่ในห้องนี้เปล่ามาท่อนอยู่ในห้องที่เจอหนังสือเปล่า
นิ
เวิลพี่มันเขียนว่า button
อยู่ใน
โว้
where button
โลกนี้ก็คำใบ้ไง world ก็คือโลกนี้โลกนี้ก็คือห้องนู้นเปล่า
นิวมีอะไรปะ แล้วเนี่ยอันเนี้ยนิวอ่านดิเอาอันเดียวกันนี่ว่ะ
มันอันเดียวกันเลยบอล
แล้วเรามาทำไมเนี่ยถามจริง
อันเดียว
เออเราไต่ใยแมงมุมมาทำไมวะ
เออเรามาทำไมเนี่ย
อันนี้ปุ่มเหรอ
บอลลงเถอะ
ไปดิไปดิไปดิไป
เจอพี่
ไม่เจอโอ้โหมองเป็นปุ่มแม่งโคตรมืดครับตรงนี้
ไม่มีอะไรเลยนิวไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลยข้างบนนะพี่
โคตรแย่
อ้าว ก็ต้องเดิบกระเดิบหาดูทีละช่อง
ไอ้ดูดิเผื่อมันมีรู
เฮ้ยมันมีห้อง N A อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ The End
เอเลนเปล่า
เอ็นมันอันนั้นไปสำรวจมาแล้วไม่มี
ห้องเอเลนเปล่า
เออห้องเอเลนนะผมเป็นเอเลนยังไง
เฮ้ยอันนี้มันให้โยนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โยนไหนพี่
อันนี้วะ
เฮ้ยพี่ผมเจอเพชรด้วยว่ะ
ผมมองไม่เห็นว่ะผมต้องให้พวกดิวมาผมมองไม่เห็นว่ะทุกคน
ไหนวะ
ไหนพี่
นี่มันมีคำใบ้แล้วเหมือนให้โยนอะไรสักอย่างตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มีแท่ง
เอากระดาษไปโยนเหรอ
เออ ลองดิ
มัน ไหนวะไปดูดิ
ดูไปดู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 นี่ดู
รู้เนี่ยนะพี่
เอ้ยเข้าไปทางไหนกันวะ
นี่ นี่
เออเว้ยมันมี hopper ให้โยน
โยนดิโยนดิโยนดิ
โยนไปแล้วพี่ เขาบอกว่า get tooth back here a lot tooth ธนูธนู
ครับ คืออะไรวะ
นู
อ่ะผมใส่ของลงไปใน hopper แล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันคืออะไรวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค
คืออะไรวะ
นั่นคือคำใบ้
ในน้ำป่าวะ
ครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมตัวนี้มีรูพี่
อ่ะ ตรงไหน
ลองดูดิลองดูดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปดิไปดิไปดิ
พอเริ่มยากแล้วมันจะเริ่มยากเรื่อยๆนะครับ
ต้องอ้อมต้องอ้อม
ไม่มีอะไรเลย
แบบพวกนี้มันจะเริ่มทำให้เราตาลาย
แล้วก็มึน เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้น
นิวนิวตีขึ้นหน่อยนิว <chuckles>
ผมจะลองหาจากห้อง
มาเดี๋ยวตี
เก่าๆก่อน
อยู่ในลาวาป่าวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ๋อนี่เวอร์ชันนี่แบบไต่ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงอะไรอะพี่เปิดอะ
พี่เจอปุ่มแล้ว
เออเสียงเปิด
มาพี่เจอปุ่มแล้วทุกคน
ตรงไหนพี่
ผมอยู่ไหนพี่
ลงมาเลยลงมาเลยลงห้อง Ender
ห้อง Ender ใช่ไหม
นี่บอลมาเห็นตรงนี้เห็นตรงแท่งไหมมันมีปุ่มปุ่มหนึ่ง
เออเห็น
นั่นแหละเจอแล้ว
ไหนอะพี่
มาดิมานี่มานี่มานี่เข้ามาเอเลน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 เยตู
มา เฮ้ยนี่ไง
ไม่ดันได้ตายเลยหาตายเลยเมื่อกี้
ปะ เอ้า
อ้าว
ปึ๊บมา
โอเค
โอ้ แล้วข้างบนมีเพื่ออะไร
ทะเลทรายหมู่บ้านทะเลทราย
ไม่เจอ
เฮ้ยพี่อยู่ด้านในนี่เหรอพี่
ไอ้
เออ
ใช่เหรอถามจริง
ฮะ
พี่ผมว่ามันน่าจะอยู่ในรูปว่ะจากการคาดเดานะพี่
เฮ้ยเรา
แป๊บนะ
ว่า
กระโดดเข้ารูปไปได้ป่าวะ
เออ
เหลี่ยมมันเยอะเหลี่ยมมันเยอะเหลี่ยมมันเยอะ
เดี๋ยวนะอ๋อ
เฮ้ยบอลเข้าไปได้ไง
เออใช่ใช่ใช่ทางที่บอลไปอะ
มันไม่เห็นเข้าได้เลย เฮ้ยมันต้องนี่ป่าวะเรียงป่าวะ
แป๊บนะ แป๊บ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 หนีหน่อย
เอ้าเนี่ยทุบได้ไม่เฉยเลย
เฮ้ยมิกขึ้นไปได้ไงอ่ะ อ๋อ
เฮ้ยปากกั้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปากกลัว
เจอปุ่มแล้วพี่บอส
เจอแล้ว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 
พี่บอสเจอปุ่ม เจอทาง
เฮ้ยพี่เจอทางว่ะ
อ้าวเจอปุ่ม
แนบปุ่ม
ไปไงอ่ะ
ไม่มันต้องกระโดด
ปึ๊บอ้าว
<chuckles>
พี่
อ้าวพี่บอสอยู่คนเดียว
พี่มาเยี่ยมผมได้พี่ผมโดนขัง
พี่ผมโดนขัง
เออผมโดนขังพี่
พวกผมโดนขังแล้วพี่
พี่ ประกันตัวผมหน่อยพี่
เฮ้ย มิกดูหัวแกะตรงนู้นดิโคตรหลอนเลย
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทเห็นไอ้นี่ป่ะที่มันจะมีไอ้
ไอ้เหี้ยหลอน
เออ
ไข่ creeper พี่ที่ต้องโดดตรง
ยังหลอนเลย
ตรงด้านซ้ายเนี่ยพี่
ต้นไม้พี่
พี่เห็นทางไอในคอกป่ะพี่
เออ
พี่ปาตัวมาพี่
กระโดดขึ้นห้องไงอ่ะ
พี่เห็น ตรงต้นไม้พี่
พี่ต้องขึ้นไปบนหม้อก่อนพี่
หม้อหม้อ หมายถึงบอลนะหม้อ
แล้วก็โดด ฮะไม่ใช่นะ
ฮะพี่ต้องถอยหลังขึ้นหม้อนะเออ
<chuckles>
แล้วก็กระโดด
กระโดดเข้ายังไงวะ
เอ้ยกลับไป
ถอยหลังขึ้น
ถอยหลังแล้วพี่ก็
ช่วยพี่โบ๊ทเลย
หม้อพี่
กระโดดหันหน้าพี่
อืม
กลับไปช่วยพี่โบ๊ทเลย
ผมเป็นไททันพี่ผมจะแปลงร่างไปช่วยพี่เอง
เออมาแล้ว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 
พี่มาแล้วว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะ
เอาวะเอาวะ
ไป
ธรรมดา
ไปกด
อ่า
ที่ไหนอ่ะ
กดกดกด
มาแล้วเข้า
เออ
ไปใครจะมาประกันตัวเราเนี่ย
เอา
ไปออกเร็วรีบหนีเร็วรีบหนี
เอ้ามืดตื้อๆเลย
อุ้ยไอ้นี่มันไททันต้องไล่นี่ว่ะไอ้วันโดนกินแน่
เฮ้ยมันต้องมีแอนนี่ดิอันนี้
เอ้าเฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
มันไม่เหมือน
เดี๋ยวดิ
เอเลนต้องโดนแอนนี่
ไททันอ่ะมันไม่เหมือนไททันอ่ะเหมือนแบบ คนแบบวิปริตกำลังไปเย็ดตุดไอ้บอล
โอ้
ฮะ
ไม่มี
พี่เอ้ยพี่ผมโดนอะไรอ่ะทำไมผมลอยอ่ะผมน่าจะโดน
เอ้ยได้บัฟดีเปล่าได้
ของดี
ลอย
บัฟดีหาปุ่มได้บัฟดีหาปุ่มเปล่า
ได้ของดี
เติมพลังมาพี่ผมไปไหนไม่ได้เลย
เติมพลัง
มองข้างบนดิมองข้างบนดิเพราะว่าปุ่มน่าจะอยู่ข้างบนแล้วล่ะต้นไม้มันทึบขนาดเนี้ย
โอ้มันมืดตื้อๆเลยพี่ดูดิผมมองไม่เห็น
เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นพลังของไททันนะพี่ผมลอยได้อะ
แต่ถ้ามันลอยได้ที่ไหน
ผมมืดมากโคตรมืด
ลอย มืดจริงพี่
มืดเกิน
ตรงชื่อด่านเลยพี่ For อะไรนะ
ฟอนต์ยังมืดอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะ
Forest Shadow
อืม
อยู่ที่พื้นป่าวะ
ข้างบนบอกว่าต้นไม้เฮ้ยพี่ผมเจอป้าย
ผมว่ามันติดตามหินนะ
เขาบอก
5 not here
เขาบอก555 not here
อะไรแปลว่าอะไรวะ
<chuckles> ไปอ่านมาแล้วอันนั้นอะ
แปลว่าอะไรวะ
ผมบอกว่า
แปลว่าไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ที่นี่เขาขำใส่พวกเราเว้ยแบบเยาะเย้ยอ่ะ
อยู่ไหนวะ
โด
เฮ้ย
อุ้ย เริ่มปวดตาแล้วก็ดู
บอล
ฮะ
เห็นรูตรงนู้นป่ะเห็นรูข้างบนป่ะ
เออมันมีเงื่อนงำ
ในต้นไม้อ่ะเห็นป่ะ พี่บิ๊กเห็นป่ะ
ปีนไม่ได้
เออว่ะเออมีเงื่อนงำตีสิ
มันปีนไม่ได้
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ได้บัฟเอ้ยนี่ไงตรงนี้มีบัฟพี่มายืนตรงนี้ดิ
ใช่เหรอ
ตรงไหนวะ
ไหนอะ
เออจริงจริงจริง
เออเออเออบินบินบินเข้ารูเมื่อกี้เนี่ย
ไหนอะ ไหนบัฟตรง
นี่นี่นี่
เนี่ย
ใช่ปะ
ผมมีเนื้อ
เออ
เออที่นิวบอกเลย ไม่มีอะไรเลยพี่ตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยนิวแม่งหลอก
เอ้ามันหลอกดาวอ่ะ
หารูหารู
นิวมันหลอกโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไป มันเริ่มงงแล้วอ่ะพี่เริ่มยากว่ะ
ไม่มี เออ
อีดานเนี่ย
ไม่รู้พี่
แล้วจะมาทางอะไรกันวะไม่เข้าใจเลย
<laughs> แล้วแม่งก็ติดอยู่รูเดียวกันอ่ะ
โอ้โห
ผมมีเนื้อผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เอ้าติดเอ้าติด
ต้องหาปุ่มพี่ว่าต้องหาปุ่มให้เจอก่อนเว้ยเราจะได้รู้ทางมา
สวย ผมว่าปุ่มมันต้องอยู่ในซอกไม้เนี่ยพี่เอ้พี่ผมเจอซอกหนึ่งหน้ามีเงื่อนงำพี่
ไหนไหน
เงื่อนงำ
นี่ซอกนี้อ้าว อ้าวซอกนี้มันไม่มีอะไร
อันนี้น่าจะเป็นซอกคอ
ฮะ ไม่น่าใช่นะ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
แล้วอยู่ไหนวะพี่
เออเอาแล้ว
เหมือนต้องหาให้ทั่วตอนนี้คือเราต้องแบบเน้นหาให้ทั่ว
แล้ว
คือเราต้องช่วยกันหา มันอยู่ไหนวะ
พี่ว่าบางจุดต้องบินหา
เอาจริงๆเรา หารูที่มีเงื่อนงำก่อนนะ
มองไม่เห็นอ่ะมันมืดเกิน
เออ
โอ้มืดเกินไปอ่ะพี่ว่า
คิดไงอะเรามัวแต่บินหาแล้วสุดท้ายติดอยู่กับพื้นแล้วพี่
เออ
นั่นน่ะสิ
มันอาจจะกวนตีนเราก็ได้นะพี่
แต่มันเป็นไปไม่ได้นะหญ้ามันโตเกือบทุกบล็อกเลยนะ
ตามหินไงพี่ตามหินเนี่ย
ข้าง
เออหญ้ามันโตขนาดนี้เลยนะ
เออข้างใต้บอกว่าพี่เราย่อๆดู
มองไม่เออ อะไรครับเนี่ยแมปอะไรเนี่ย
แบบอะไรวะเนี่ยแรกๆก็ง่ายนะ
แบบหาปุ่มเลย
หาปุ่มไง ก็ตรงโจทย์อะ
แรกๆก็ง่าย
เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะต้องบินไปตรงน็อตเฮียนั่นนะ
เอ้า
เออ
ใช่เหรอวะ
แล้วน็อตเฮียอยู่ตรงไหนอะมิ
อยู่สุดแมปอะอาจจะไม่ผิดอะ
แล้วตรงนี้คือจุดที่สว่างที่สุด
พี่ว่าตรงน็อตเฮียแหละ
นิกไปหาน็อตเฮีย
เออ รอปั๊บอยู่
ไปทางไหน
นี่คืออารมณ์เหมือนว่าคุณต้องหา
เฮ้ย เฮ้ย
ที่เร็วๆด้วยเนี่ย
พี่บอสผมเหมือนผมเจอ
ใช่เหรอ
หลายอย่างจังวะ
เอ้ยเอ้ยทางนี้ไม่ใช่โอ้โหไม่
เออ
เดี๋ยวมันต้องบินใหม่มันต้องบินใหม่มันต้องบินใหม่เมื่อกี้ผมไปผมเจอรูนึง
เอ๊ะ
ดูอะไร
ไม่รู้
แกง
รูแปลงใช่รูแปลง93ฮะ
<laughs>
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยว
ที่รูนี้
อ่า
เอ้ามันก็รูเดียวกันนี่หว่าเอ้าวันนี้นิ้ว
ไม่มี ไม่มี
อะไรวะ
มันอะไรวะ
นั่นดิ
หายากมากอะ
ผมว่ามันน่าจะอยู่บนต้นไม้อะพี่
เอ้านี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นบล็อกเขียวแล้ว แต่ยังไม่เจอปุ่ม
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยแมปอะไรเนี่ย
บล็อกคอลี่ เฮ้ย
แมปนี้ได้ตัดอีกแล้ว
นั่นสัตว์
<laughs> เฮ้ยเราเรียว
ไม่เลียวดิ
<chuckles>
บล็อกเขียวตัวนี้บล็อกเขียวจริงแล้วบล็อกเขียวมันช่วยอะไรอ่ะ
นั่นสิอาจจะมีปุ่มซ่อนก็ได้ ไม่ก็อาจเป็นขอบเฉย
ๆไฟวะพี่ ตรงนี้มีเสียงไฟ
คือเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนก็ดูมันแบบหูหาโคตรยากมันมืดอ่ะ
โอ้มันมืดเกิน
ปรับ brightness สูงสุดเลยนะ
ๆใช่ ยาก
brightness สูงอะนะ
ใช่
ตรงนี้มีเสียงไฟพี่แปลว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ใช่
ผมคาดเดานะ
คือตรงพื้นหานะครับตรงพื้นก็ไม่มี
คาดเดา
ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยตรงนี้มันมีรูพี่ตรงนี้มีรูต้องบินมาตรงนี้
ตรงไหน
นี่นี่นี่
เออว่ะ
บินมาไหน บินมาไหนวะ
เฮ้ย
ยืนคนหนึ่งยืนคนหนึ่ง
เฮ้ยมีปุ่มพี่กดได้
ใช่เหรอวะ
โอ้เอาใหม่
กดยังอ่ะ
กระโดดกดได้พี่แต่มัน
อ๋อรู้แล้วต้องค่อยๆไต่วิกไต่ไปริม
เออเออไต่ไต่ริมเนี่ยเออ
นี้นี่ริมนี้ เฮ้ยหลบหน่อย
รอบล็อก
นี่ไงพี่
ไอ้พวกขวางก็หลบหน่อย
กระโดดกดได้ พี่กระโดดกดได้
เอา เขาทำให้แบบนี้ก็เอาแบบนี้ก็เร็วๆ
อ่ะ เออ
บล็อก
<laughs>
ไหนอะกดตรงไหนวะ
เนี่ยเออฮ่า
อ้าว
กระโดดกดได้นะพี่พี่จะเอามาทำไม พี่บอสทีพีมา
นิ้วตาย
แล้วก็รอมัน
อะ
ยังไงพี่
ด้านในมีเปล่าพี่ <chuckles>
เอ้ยผมไปไม่เป็นว่ะมันไปไงทุกคน
เอาไปกดปุ่มเอ้ยพี่ในคอกนี้หรือเปล่า
เฮ้ยพี่บอสมัน
ไอ้บอลมาพี่มา บอลนี่บอล
ทางไหนพี่
ดูพี่
อ่ะ
ดูพี่น้อง
ดูพี่
ประเด็นไฟมันติดพี่อยู่
ติดแล้วไม่เห็น
นิว
ทันแล้วเนี่ย
มีอะไรเลย
ดูไว้นะ
ไหนวะตัวลอยอยู่นี่บอลนี่บอล
อ่ะ
เฮ้ยบอลดูสตาร์ทได้ตรงนี้แล้วก็ริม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 ใบไม้ ริมริมมาริมริมมาริมริมมาเรื่อยแล้วก็จะลอยขึ้นฟ้าอย่างนี้
<chuckles>
เอ้า เอ้า
เออ
เอาผมติดเอาผมขอเดี๋ยวมาใหม่ดิผมไปเอง
เฮ้ยนิวนิวนิวตรงนี้มีรู
ริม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 
ตรงไหนมีรู
ริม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 โอเค
อย่าเพิ่งรอ
มาทีพีมาพวกเองอะ
เอ้า
ออกมาแล้วเหรอ
อยู่นี่พี่มา
โอ้โอ้โอ้
เรามาหาแมปมาหาปุ่มต่อดีกว่าพี่มา
อ้าวแล้วอย่างตรงนี้ไปไงวะ
เฮ้ยผมเจอป้ายพี่
เอ้าไอ้ทุบได้เฉย
มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่า this E R D the มันกวนตีนวะ
เอ้ย มันบอกว่าอะไร
<chuckles>
มันกวนตีนอ่ะ
มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่า เออ
เอ
ไม่มี
ไม่มี
อาเดอะ <chuckles> โอ้
มันต้องให้เรา
มาให้เราแบบกระโดดไปเนี่ย
ไม่รู้ว่ะเอ้ยเราต้องปากลัวขึ้นไปเปล่าวะ
กระโดดหาปุ่ม
ใช่เออว่ะปลากลัวแบบเจ็บๆว่ะเออปลากลัวปลากลัวอีกแล้ว
ไปยังไงวะ
พี่ไม่ต้องเจ็บพี่กดชิปอะพี่กดชิปอะ
อะไรก็ได้
กดชิปไม่เจ็บนะ
เอ้าอ๋อนี่ไงโดนฝั่งอีกฝั่งนึงนิ้ว
ฝั่งไหนพี่อ๋อโอเค โหทรมานกาย
เอาทีละคนทีละคนทีละคน
มันแบบมันอยากขึ้นไปดูอยากขึ้นไปดูอยากขึ้นไปดูมันจะไง
มันยุลมุนพี่ <laughs> โอ้
โอ้
โอ้ โอ้มันชุลมุนพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้บอสอย่าเพิ่ง ทีละคนทีละคนตอนโดดข้างบนอ่ะ
ผมรู้แล้วแม่ผมไม่รู้สึกกับใคร
แป๊บๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนสิ
ที่ผ่าน ผมเข้ามาปุ๊บมันเป็น game mode ให้
โอ้
ไม่ใช่
มันต้องไปทางไหนเนาะ
พี่โบ๊ทต้องกดย่อพี่
มันต้องเป็น Advanced Mode
มัน
Adventure Mode
นู่น โอ้ยเดี๋ยวพี่เองอยู่เฉยไปเลยพวกเองอะ
เอา พี่ผม
ยากอะไรขนาดนั้นพี่ถาม
เฮ้ยบอล
สวัสด
ผมี
เนี่ยพี่มันมีบล็อกล่องหนตรงเนี้ยพี่
สวัสดีครับ
มีเหรอ เฮ้ย
<chuckles>
สวัสดีทุกคน
เราโง่กระโดดกันทำไมวะพี่
สวัสดีทุกคนเราเข้ามาได้แล้ว
เฮ้ยพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปเลยโดนเผาเลยพี่ไปลงนรกไป
ใส่กันเองเว้ยใส่กันเอง เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
เหรอ
เอาเว้ยเอาเว้ยต่อยต่อยไท
ไม่ไหว
เอาเว้ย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 
ทันต่อย ไททันต่อย
ทำไมพี่จะขึ้นก่อนอ่ะพี่จะขึ้นก่อนอ่ะ
เอาเว้ย ทำไมอะทำไมอะพี่พี่ทำไมอะพี่จะเอาอะไรผม
เอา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 
ไม่เอาพี่ผมขอโทษ
ไหนพี่ไหน
แล้วมันก็ยังตีพี่โบ๊ทเลย
เออตรงนั้นแหละพี่กระโดดเลย
ใช่หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ้วได้ผล
พี่แล้วโดดมาพี่โดดมาโดดมา พี่โบ๊ทหัวติด
ผมว่าไม่ใช่ทางนี้อ่ะผมว่าไม่ใช่ทางนี้อ่ะ
พี่ โบ๊ทโดดใหม่พี่โดดไปขึ้นบล็อกแล้วหน
บอลเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
<laughs>
บอลบอลบอลตีหน่อยบอลตีหน่อย
เฮ้ยไอ้เล่นเอาดิเอาดิเอาดิ
พี่เอา
เอาดิเอาดิ
<laughs> พี่เอาไงพี่พี่ชอยพี่เราขึ้นกันเถอะพี่
ไปทางไหนวะ
เอาสามัคคีดิ
เออเรามาตีกันทำไมวะพี่
เฮ้ยเจอปุ่มแล้วแต่มันขึ้นไปไงประเด็น
สาม ไหนอะ
น่ะตรงนู้นอ่ะ F5 ดูเลย
F5 ดู
พี่โดนถึงแล้วพี่โดนถึงแล้วพี่โดนถึงแล้ว
ผมก็ถึงแล้วพี่
<chuckles>
นิ้วขึ้นไปนิ้วขึ้นไปดินิ้วขึ้นไป
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ขึ้นไป ขึ้นไปดิจะตีให้
มันจะขึ้นยังไงอะ
โดดดิโดดดิคนโดดเออเอาบอลไป
<laughs> เดี๋ยวดิพี่
ไอเวน
เอาไป
ผมบักผมบักผมบัก
บอลบอลตีหน่อยเออพี่บอลตีหน่อยพี่
มันต้องไปไหนนะพี่
ค่อยๆตีสิ <chuckles>
เฮ้ยตรงนี้มันมีบล็อกล่องหนนะเนี่ย
เอ้า
ตรงไหนอ๋องั้นก็กลับกลับไปกลับกลับ บอลตีหน่อย
แล้วไปไง
เฮ้ยรู้วิธีแล้วส่งตีส่ง
ไปติด
ใช้ลูกส่งใช้ลูกส่ง
อะไรพี่ โอ้ย <chuckles> ดูพี่โบ๊ท
ไปพี่เอ้ย
เนี่ยให้ไปฝั่งนั้นไง
ไม่ต้องตีกู
อ้าว
ให้ไปฝั่งนั้นไงนิว
อ้าว
ที่ไหนมันไม่ได้มาฝั่งนี้ไอ้บอล
ดูดิไอไททันคนนี้มันมีแต่เรื่อง
ไปฝั่งนี้ มีแต่เรื่องว่ะหาแต่เรื่องอ่ะ
นี่บล็อกล่องหน ไอ้สัตว์เฮ้ย
เอาไอ้นิวมันจะผ่านไหมวันนี้กูถามจริง
<laughs> พี่อ้าวเราอยากตีกันเลิกตีเลิกตี
นะพี่ด่านเนี่ย
มึงไงอยู่เฉยๆเลย
ด่านเนี่ยบ่งบอกถึงความสามัคคีพวกเรามากเลยนะพี่
แต่เมื่อกี้คือพัง
ผ่านมึงก็ผ่านหมดไอ้บอล
กะละมัง
เดี๋ยวดูที่เผื่อมีบล็อกล่องหนอีก
มันมีตรงนี้อ่ะอันนึงอ่ะเดี๋ยวผมมาโดดไป อู้
โดดไม่ถึง
ลาวา อู้
ตรงไหนวะ
ลาวา
อ๋อตรงนี้นี่
แป๊บนึงหาให้
โอ้ คนละแปะสองแปะ
เฮ้ยดูนี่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 
อะไรวะพี่
เออ
บอกแล้วผลตรงนี้มีแปลว่าอาจจะเดินต้องเดินตาม
เดินเดินเดิน
เดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิ
เฮ้ยกูเดินเอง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 ก่อน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
พี่เดินดิ
พี่ไปกันเลยพี่ผม
ไม่พี่
รู้
มันบล็อกเดียวนั่นแหละพี่แต่พี่เดินอ้อมบล็อก
มันบล็อกเดียวเว้ย มันมีบล็อกเดียว มันต้องตีส่งปะ
บอลไปพี่ส่งไอ้พร้อมแล้วบอก
ไป
เอ้า
<laughs> เอาใหม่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 พี่เอา
มันไม่ส่ง
อ่ะพี่โบ๊ทเดี๋ยวผม
ใหม่
3 2 1ไป
ส่งให้พี่
ลาวา
มันต้องไต่ลาวาไปปะวะ
ลาวาเหรอ ลาวาไม่น่ารอด
ก็
ไม่เกี่ยว
ไม่รอด เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เออ
แมปอะไรครับเนี่ยแมปนี้2 ชั่วโมงอีกไหมเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยไม่2 ชั่วโมงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบ
เราต้องเชื่อสิ่งที่เป็นไป
พี่เจอแล้ว ทุกคน
ไหน
เฮ้ย
มาที่จุดเกิด
เอาดี
อ่าติดเจอ
ลงลาวามา
เอาแล้วเราไปทำอะไรตรงนู้นนะพี่
พี่ไม่ไหว
ลาวาไหนวะ
พี่ก็เลยใช้ความคิดไงว่าแบบมันถ้ามันโดดยากขนาดนี้แล้วไม่มีที่โดดด้วยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
ลาวา
เอ้ย
จุดเกิดจุดเกิด
ลาวาลาวาแถวไหนพี่
เอ้ย สวัสดีครับ
นี่เลยจุดเกิดเลยเนี่ยเห็นชื่อพี่ไหม
มิกดูมิกดู มิกดู
ไหนเหรอพี่
อ๋อ
จุดเกิดจุดเกิด
มิกดูด้านหลังมิก
อ๋อ อ๋อ
โหพี่โคตรฉลาดเลยอะ
ผมกดปุ่มไหนมาไม่รู้
โอ้พี่จะโอ้พี่มันมีสามปุ่มว่ะ
กลางกลางอ้าอย่ากลางอย่ากลาง
ปุ่มสุดท้ายปุ่มสุดท้ายอ้าวปุ่มสุดท้ายตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มด้านหลังพวกเองไปกดปุ่มอะไรกันน่ะ
ไอ้ตายหมดเลย <chuckles> ตายหมดเลย
ไม่พวกเองกดปุ่มอะไรกันน่ะมันต้องกดปุ่มด้านหลังนี่มันมีปุ่มด้านหลังอยู่เนี่ยเห็นปุ่มนี้ไหมเนี่ย
เอาเหรอปุ่มนี้อ่ะ
เออ
พี่มันมีปุ่มหลอกด้วยว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
เรา
โห
รอให้เราวาหายกัน
โอ้โห โอ้โห
อ๋อเจ็บเจ็บ
โอ้โห
อ๋อนี่ไง ไอเราก็พยายามกระโดด
นี่ไง
ขึ้นไงวะ อ้าวมีคนตาย
นี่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 
เอฟซีวะ
ไหนบอล
กระเดิบกระเดิบไป
ไหนปุ่ม
ปุ่มอยู่ฝั่งนู้นพี่ตรงสะพาน
เฮ้ยพี่โบ๊ทมาได้มาได้มาได้
นั่นไงบอลกระโดดได้
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บเฮ้ยเป็นไงเฮ้ย
<chuckles> ไอ้สัส
โดดยังไงวะ
มาได้เหรอวะ
<chuckles>
มันบล็อกน้องหนพี่ โอ้ไอ้นิวรีบเกินนิวรีบเกินดู
มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ
นิวรีบเกินกันไป
พี่ผมบอกแค่อย่างเดียวเลย
ตรงไหนวะ
อันต่อไปยิ่งอันต่อไปยิ่งกว่านี้พี่
นี่เดี๋ยวผมยืน mark รอพี่โบราณ
โอ้โหพี่ อันต่อไปยิ่งกว่านี้ว่ะพี่
เอ้ยดูเฮ้ย เฮ้ยโกงโกงนะครับคนนี้โกงนะ
อะไรโกงอะไรครับโกงอะไรครับ
แป๊บนึงนะติดไม่อยู่
ผ่านคนเดียวแล้วก็ผ่านหมด
อ๋อ 2P
เออ
2P นะ 2P นะ
อ้าว
อ้าว
ผ่านเหมือนกัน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 
มา มิกดู
พี่จำเหล็กนะเอ๊ะผมว่าดูหาพิกัดว่ะ
เออพิกัดเหรอตรงนี้
อะไรอ่ะ
เขาให้หาหนึ่งเอ้ยมิกก็ไปดิหนึ่ง ปะ
113
กด F5 ก็ได้นี่วะโง่ดิ ไปเขาวงกตบอล พี่โบ๊ทเขาวงกตเราต้อง
มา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 
ผมเซียนอยู่แล้วเขาวงกต
เออ
เอ้ย
เฮ้ยผมเจอ spawner ด้วยนะ
ผมเซียนอยู่แล้ว เรื่องการหาพิกัดเนี่ยแต่ถ้าแบบไปแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยไปได้สบายเลย
เฮ้ยพี่ผมเจอ spawner ซอมบี้ว่ะ
มิกไปไหนเนี่ย
<chuckles> หาทางขึ้นไปด้านบนให้ได้พี่
มันไปยังไงวะ
ไม่ได้หาพิกัดเหรอ
หาพิกัดไง F3 ดูด้วย
เอ้า
ไม่พี่ตรงนั้นหลงนะพี่
พิกัด
ทางนี้
เป็น
คืออะไรนะ x x x เท่าไหร่ x 113เฮ้ยบอลอย่าตี
113
ตีไททันทำไมไททันเจ็บ
แต่ท่านเจ็บอยากชอบเลยวะ
113 113
ตามนิวตามนิว
เฮ้ย
ผมว่าผมเซียนผมว่าผมเซียนอยู่นะพี่
เฮ้ยทางนี้พี่บอส
ไอ้เหี้ยมันพาพี่หลง
เฮ้ยพี่ผมเจอฟักทองด้วย
มันน่าตื่นเต้นเหรอวะ
ว้าวผมเจอฟักทองด้วยพี่
เฮ้ยผมใกล้จุดหมายแล้วพี่บอสผมใกล้จุดหมายแล้ว
ลูกซอง
ไอ้บอลไม่ดูพิกัดนะไอ้บอลไม่ดูพิกัดนะไอ้บอลแบบมั่วนะมั่วชนะก็
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
จบไปเลย ทางนี้ไปได้ไหมวะ
เฮ้ยตามพี่มิกมา
เฮ้ย พี่กลับมันรถพี่กลับมันรถทางนี้
อ้าว สุดท้ายก็ตาย
ทางนี้ดิ
ลอยได้
รู้แล้ว
ผมรู้แล้วผมเจอแล้วเจอแล้วผมบอกให้ผมเจอแล้ว
ทางไหนวะ ทางไหนวะ
เมื่อกี้ผมลอยได้มาพี่ตามผมมา
อ้าวเรากูมาตามพิกัดทำไม
อีกแล้วเหรอ ไอ้ลอยอีกแล้วเหรอ
ไม่แล้วตามให้ตามพิกัดเพื่ออะไรวะ
นี่พี่
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย เนี่ย
นี่
อ้าวพวกเองลอยนี่ขึ้นบันไดโอ้โหเกินไปบางที
ไหนวะลอยไหนวะ
ไหนวะ ทางไหนอะ
รูตรงเมื่อกี้เนี้ยพี่ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออ
พี่โบ๊ทแล้วพี่ดูผมผมขึ้นบันได
แล้วก็วิ่งหาเลยพี่
เอ้ยดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
<chuckles> เฮ้ยพี่ผมเห็นฟักทองตรงนู้นอะผมว่าน่าจะอยู่ตรงฟักทองแหละ
แต่ว่าเอ้ยฟักทองมีประตู
เนี่ยแต่ตรงนี้มีประตูนะ
ฮะ
เฮ้ยอ้าว
นี่ประตู
วัดเดอะมา
เนี่ย
อย่าล่วงนะอย่าล่วงอย่าล่วง
อันเนี้ยประตูเนี่ยไม่ไปประตูเหรอ
ไหนอะ
เออตรงประตูที่บอล
ไหนอะ
เออ
นั่นแหละถูกแล้ว
มีประตูอยู่เนี่ย ถ้านิววิ่งผ่านประตู
ตัวอ๋อเนี่ย
เออ
เฮ้ยจุ๊บ
เออแสดงว่าบอกถูกแล้วนะ
พี่
อะไรมันบอกอะไร
อะไร ไอ้บอลลุเมื่อกี้มันลวก
กำหมัด
อ้าว
เองปะ
พี่โบ๊ท
เมื่อกี้มัน
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
อะ
อ๋อปลากล้วยอีกโอ้โห
ไหน
โอ้โหตากลัวเหรอ
เออปากวัวบอลลองหน
โอ้ย
ต้องหาจุดเริ่มต้นก่อนเลยอ๋อ
เดี๋ยวมัน
อ๋อ
วิ่ง
เอ้ย
ลอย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 
ลอยตรงไหนอะ
เออ ไม่รู้ว่าอ้าวจบมาแล้ว
เอา
ลอยขอบอ่ะ
ลอยขึ้นเลย
ไม่ใช่ไม่ได้จบ
ลอยขึ้นเลยลอยขึ้นเลยลอยขึ้นเลย
ลอยไปกดปุ่มลอยไปกดปุ่ม
จบเลย จบแล้ว
อ๋อ
จบแล้วมีแค่นี้
ผมยังไม่จบเลยพี่ <chuckles> ให้ผมลอยกันไปก่อนดิ
สุดยอด
มันไม่มีอะไรง่ายแล้วมันไม่มีอะไรยากเลย
อ๋อ ถ้า รู้ละ
จบแล้ว
ถ้าวัดตามถ้าวัดตามความจริงนะผมน่าจะชนะแบบถูกวิธีมากกว่านะ
โอ้เร็ว
สุดยอด
ฮะ
เพราะว่าไอ้ตรงรอยตรงนั้นน่ะมันคือไอ้ตรงที่เราผ่านด่านสุดท้ายเลย
ใช่
ใช่เหรอ
หรอ
แต่ซึ่งเออใช่แต่พี่ลัดไปทางนั้นก่อนแล้วไงผมหาเดินหาบันไดเอาอะ
อ๋อ
เออไม่งั้นเขาจะให้พิกัดเราจริงนะ
ใช่ใช่พิกัดมาพิกัดมาพ
ไป อ๋อิ
กัดคือคำใบ้เปล่าอะไรเงี้ยว่าแบบมันทำได้สองแบบมันทำได้สองแบบแหละก็ถือว่ามัน
เออ
พิกัด
ทำไว้ให้ก็
เออ
แล้วแต่มันแล้วกันโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe พวกเรานะครับใครอยากดูคลิปพวกนี้ก็ส่งแบบเข้ามาไอ้บิ๊กมันคัดหาอยู่แล้วส่งมาในเพจเลยนะครับไอ้บิ๊กอยู่ในเพจอยู่แล้วนะครับบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กเป็นคนคัดกรองโอเคใครอยากให้เล่นแบบอะไรเดี๋ยว
ใช่ อ่า
เลยครับ
น้องๆสร้างแบบอะไรไหมพี่โบ๊ทเล่นแบบนี้หน่อยพี่เล่นแบบนี้หน่อยสร้างมายากแค่ไหนพวกพี่ก็จะเล่น
เออ
เออ
ใช่
จัดมา
แบบ2 ชั่วโมง
พี่เก่งอยู่แล้วน้อง
สองชั่วโมงพี่
แบบ2 ชั่วโมงแต่น้องต้องเล่นก่อนนะแล้วก็รู้ว่ามันผ่านแน่ๆนะ
เออ
ไม่ได้สร้างมายากเกินนะครับผมแล้วก็ถ้าสร้างแบบพี่เล่นเลยแบบมีหุ่นพี่มีหุ่นพี่มิกมีหุ่นนิวอะไรเงี้ยเยี่ยมมากๆ
เออ เออ
สวยสวย
โอเค น้องสร้างแบบแล้วน้องส่งมานะ อยากให้น้องส่งมานะ
ต้องเล่นก่อนนะ <chuckles>
ว่าน้องผ่านได้พี่เชื่อว่าต้องผ่านได้
ถ้าเล่นเรา เออใช่
พี่เคยเล่นแบบ 2ชั่วโมงกันมาแล้วนะครับโดด2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวรอดูลงได้โอเค
เออ เออ
สำหรับที่ผมสวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
เอาแล้วหาเรื่องกระโดดอีกไอ้เหี้ย
ส่งแบบมา
<chuckles>
<chuckles> ไม่รอ